คือความภูมิใจ ไทยโภชนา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 ไทยโภช
ทำวุ้นถั่วแดงนะ ก็จัดการต้มน้ำซะก่อนเพราะกำลังจะทำวุ้นใส่ผงทำวุ้น ลงไปในน้ำที่ยังไม่เดือดอย่าใส่ตอนเดือดล่ะ มันจะเป็นลูกๆเหมือนสคูไปเลยนะ คนผสมไปเดี๋ยววุ้นก็ จะละลายเข้าไปกับน้ำ เสร็จแล้วก็ใส่เกลือป่นนิดนึง ขนมไทยอ่ะจะหวานเจี๊ยบๆไม่ได้หรอกต้องหวานเค็มๆนิดๆมันดูแบบ มันๆน้ำตาลทรายใส่ลงไป คนไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เดือดนะคุณ พอเดือดก็ใช้ได้นะไม่ต้องเคี่ยวนานเพราะถ้าเคี่ยวนานน้ำมันระเหยไป เวลาวุ้นเย็นแล้วก็ทรงตัวเนี่ยมันจะกระด้าง เดือดแล้วคุณผู้ชมบอกแล้วว่าเดือดก็ปิดไฟเลยไม่งั้นเดี๋ยววุ้นจะกระด้างเสร็จแล้วก็จัดการคนซะหน่อยหนึ่งเตรียมแก้ว มัชชินีแล้วก็ใส่วุ้นลงไปใสๆเนี่ยใส่ไปหน่อยหนึ่ง แค่นี้ เสร็จแล้วคุณผู้ชมก็พักไว้จนกระทั่งวุ้นเนี่ยทรงตัวเดี๋ยวเราจะมาทำส่วนของวุ้นที่สองที่มีส่วนผสมของถั่วแดงนะครับ ต่อไปเป็นส่วนของวุ้นที่มีส่วนผสมของกะทิและถั่วแดง เราก็คงต้องเริ่มต้นด้วยการใส่กะทิ อุ้ยตายข้นเป็นครีมเลย ใส่กะทิเสร็จก็ใส่ผงสำหรับทำวุ้น ใส่น้ำตาลทราย ใส่เกลือป่นหน่อยนึง จัดการคนไปเรื่อยๆ จนกระทั่ง มันเดือด พอกะทิของเราเริ่มจะเดือดคุณผู้ชมเราก็ใส่ถั่วแดงบดละเอียดเป็นถั่วแดงต้มสุก แล้วเพื่อให้มีความเป็นถั่วแดงถั่วแดงกลัวจะไม่แดงจริงก็ใส่สีผสมอาหารสีแดงลงไปด้วย คราวนี้ใครจะกล้าบอกถั่วเราไม่แดงอีกไหมคุณผู้ชม แดงจะแย่อยู่ ใส่น้ำหวาน สีแดงกลิ่นสละไซเดอร์ลงไปด้วย อือหือ พอเดือดก็บอกแล้วว่าต้องหยุดต้มเพราะประเดี๋ยววุ้นกระด้าง เราก็ปิดไฟ แล้วก็ยกมา ที่ถ้วยวุ้นถ้วยเดิม ซึ่งตอนนี้ วุ้นสีใสๆของเราก็ทรงตัวเรียบร้อย พักไว้จนกระทั่งเย็นสนิท พอทรงตัวดีเราก็นำเข้าตู้เย็น เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเวลาจะรับประทานมันต้องทำให้มันสวยยังไงนะครับ รับประทานคู่กับอะไรดี ตอนนี้วุ้นถั่วแดงเย็นเฉียบเลย ก็นี่ไง วุ้นมะพร้าวและขนุนในน้ำเชื่อม อืม ก็ดูดีนะเนี่ย ดูซิ เสร็จแล้วก็จัดการใช้วิปปิ้งครีม วันนี้ใช้ผลิตภัณฑ์ตรามารีน่า เหมือนเดิม สถาบันแห่งนี้หาอะไรไม่ทันเชอร์รี่อย่างเดียว ตลอด สามสิบ ปีที่เปิดโรงเรียนเดียนใช้เชอร์รี่ไปไม่รู้กี่สิบคันรถ <laughs> ตายแล้ว สวยงามค่ะคุณผู้ชม
คือความภูมิใจ ไทยโภชนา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 
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับ ปวช และหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจาก TIFA เปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ ศูนย์ สอง หก แปด สอง เจ็ด หก สี่ สี่ สาขาเชียงใหม่ ศูนย์ ห้า สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด แปด เก้า และ ดับเบิลยู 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 ดอท yingsakfood ดอท คอม